นี่คือจอมยุทธเด็ก โอ้ยอาบน้ำเสร็จแล้วค่ะ อาบน้ำเสร็จแล้วนะคะ โอ้ยอาบน้ำเสร็จแล้วนะคะคุณขา อาบน้ำเสร็จแล้วสดชื่นมาก วันนี้ไลฟ์นานไปหน่อย อาบน้ำเสร็จแล้ว อาบน้ำเสร็จแล้ว อาบน้ำเสร็จแล้วค่ะ ฝนตกทั้งวันเลยค่ะ สดชื่นนะคะ เหมือนยืนอยู่บนเนินเขาเตี้ยๆ อาบน้ำเสร็จแล้วค่ะ น้ำเสร็จแล้ว เดี๋ยวคืนเดี๋ยวก็ได้เวลานอนละ <laughs> ได้เวลานอนละ วันนี้ ทิ้งร้ายไว้ ขอนั่งพักเดี๋ยวนะคะเหนื่อย งานทั้งวัน น้ำเสร็จแล้ว น้ำเสร็จแววเสร็จแวว คนรักของหลวงดวงใจที่เป็นเธอ ที่เจ็บปวดช้ำหัวใจเพียงแม่ หัวใจหัวใจ เดี๋ยวจะใส่ฮุกหน่อยนะคะเพราะฝนตก ฝนตกแล้วใส่ฮุกหน่อยนะคะ ไหนก็ไร้ละ <laughs> เหมือนอยู่เอสกิโมเลยค่ะ เหมือนเราอยู่เอสกิโมเลยค่ะ <laughs> แพ้ใจ แพ้ใจ มันกำเริบเสิบสาน โอ้พี่โนน้องจะเป็น ที่ต้องการหารัก คนอย่างเราเศร้าจนลืม เออกดนี่หน่อยไฮไลท์ ขาดเงินขาดรัก ที่รัก สงสารคนเสีย สนุกดีเหมือนกัน เดี๋ยวจะขอลงจากไลฟ์แล้วนะคะ อาบน้ำเสร็จแล้วค่ะ อ้าว ฝาไปไหนเนี่ย ลูกขา ฝาของคุณแม่ไปไหน ฝาของคุณแม่หายไปไหนเนี่ย ถ้าไม่มีฝาให้ยังไง อ๋อนี่ นก นกคือยอดเพียงเพียง คนอย่างเราเศร้าจนคนยืน คนอย่างเรา